อร่อยมาก สวัสดีครับผมโค้ชโชคนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ร้าน ก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ ก็วันนี้นะครับได้สั่งเมนูมาครับ มาดูนะครับว่าเป็นเมนูอะไรนะครับผมนะครับ แล้วเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ ที่คิดว่ามันอร่อยมากนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย แคบหมูนะครับผมแล้วก็น้ำปลามี่นะครับปลามี่หรือที่เรียกว่าจ่าดำจ่าดำนะครับผมแล้วก็ตามด้วย เท้าไก่นะครับ หรือว่าตีนไก่นะครับ เดี๋ยวมันไม่สุภาพนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันเป็นอะไรบ้าง ว้าวสุดยอดมากครับผมมีซี่โครงด้วยนะครับ มีอะไรบ้าง สุดยอดนะครับ ผมเดี๋ยวผม นี่มีผักด้วยนะครับมีผักด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะยกซดให้ดูนะครับ ว่ามันจะอร่อยมากมากแค่ไหนนะครับ ผมนี่เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ผมมาทำคลิปรีวิวอาหารนะครับ มันชื่นใจมากเลยนะครับ ผมหากเพื่อนๆสนใจที่จะมาทานแบบนี้นะครับ ก็อยู่ที่ สามกองภูเก็ตนะครับ ผมก็ อีกรอบนะครับ อีกรอบดูอีกนิดนึงครับ ผม กล้องนะครับ แซ่บมากครับผม โอ้สดชื่นครับผมทำคลิปมาฝากสั้นๆนะครับ ผมสวัสดีครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามากินนะครับ ผมก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ ผมมีอะไรบ้างครับผมโอเคเต้าไก่นะครับ เรียกตีนไก่ไม่สุภาพนะครับ ผมแล้วก็มีน้ำปลามี่นะครับ ผมชาดำชาดำชาดำนะครับ แล้วก็ติดตามด้วยนะครับ ผมโอ้โหนะครับ เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับ ว่าอร่อยมากนะครับ เดี๋ยวจะยกซดให้ดูนะครับ ผม ครับดูนะครับ โอ้ยเดี๋ยวผมกินไม่ไหวแล้วครับผม เดี๋ยวแป๊บนะครับแป๊บนะครับ กลืนน้ำลายก่อนนะครับผม โอ้อะไรครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ยว้าว สุดยอดมากเลยครับ สุดยอดมากเลยครับ โอ้สุดยอดมากนะครับ เป็นอะไรครับเนี่ย โอ้ย ไม่ไหวแล้วครับ ไม่ไหวแล้ว ว้าว ว้าว ติดตามครับ